สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองครับ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศยามเช้าเจ็ดโมงเช้าครับคุณผู้ชม ฝนตกเมื่อคืนเยอะมากครับ ก็ เลยมาดูแม่น้ำ น่าน เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เช้านี้ โอ้คุณผู้ชม แม่น้ำน่านก็ ไม่ได้ขึ้นแล้วครับ ก็ โอ้โหคุณผู้ชมดูดูปลาเยอะนะครับปลาเล็กปลาน้อยนะโหคุณผู้ชม แสดงว่าสภาพแวดล้อมแถวนี้ดีมากเดี๋ยวคุณผู้ชมเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชมโอ้โหลูกลูกปลานะครับ โอ้น่าจะเป็นพวกปลานิลนะครับน่าน่าสังเกตดูครับโอ้เยอะมากเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆนะครับลูกปลาเนี่ยฮะลูกปลานิลตัวเล็กนะครับนี่ครับ แถวนี้นะครับคงมากินอาหารแถวๆน้ำน้ำน้ำตื้นนะครับ น้ำลึกคงไม่ไปนะครับ เพราะว่า ถ้าไปปั๊บจะโดนปลาใหญ่กินนะครับนี่เขาจะมากินอาหารแถวๆริมตลิ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมเนี่ยบรรยากาศ โอ้โหผมว่าธรรมชาติเนี่ยรู้สึกว่า แถวๆนี้ธรรมชาติดีมากครับ ปลาเล็กปลาน้อยเยอะนะครับ ถ้าแถวไหนที่ปลาเล็กปลาน้อยมาเยอะเนี่ยแสดงว่า โดนมนุษย์กินหมดแล้วครับ ตอนนี้ปลาเล็กปลาน้อยเยอะแสดงว่า สภาพแวดล้อมยังดีแม่น้ำแม่น้ำยังดีเขาใสปิ๊งนะครับคุณผู้ชมเนี่ยแม่น้ำใสสะอาดมากครับ บรรยากาศยามเช้า อากาศก็เย็นมากนะครับคุณผู้ชม แต่ข้อเสียผมว่าผมมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยผมจะขึ้นตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับเห็นไหม มันเละนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามขึ้นที่มันเป็น เอ่อเอาเรียกว่าต้นหญ้าขึ้นนะครับ ผมลงมาสักครู่นี่มันลื่นมากครับ มันมันแฉะนะคุณผู้ชม นี่ครับผมเดี๋ยวต้องพยายามขึ้นให้ได้ให้มอเตอร์ไซค์ <laughs> คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้เย็นมากครับลมโกรกดีครับคุณผู้ชม ถ้ามีเวลาก็ไปเที่ยวข้างบนก็ดีนะเพราะว่าแถวๆบ้านเมืองจังนะครับ มีที่เที่ยวนะเขาเรียกที่เที่ยวอะไรนะหาดผาขนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่เที่ยวที่ไหนอีกล่ะ เอ่อ บ้านศพยาวนะครับบ้านศพยาวโน้นนะครับ เลยเลยบ้านหาดผาขนไปนะก็น่าเที่ยว ปีนี้ผมไม่ได้ไปเลยครับ เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปให้ได้สักวันนะครับแล้วก็จะเก็บบรรยากาศ อันสวยงามของแม่น้ำใสปิ๊งให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะ ลำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ เก็บบรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับ